ค่ะ
นะ
นุ่น
เฮ้ยมันเหมือนสามคนเนอะ
เจนนุ่นโบ
อะไรนะนะ
เต้นดูหน่อยเต้นดูหน่อยครับ
นะโอ้โหรู้สึกวันนี้กระดีกระดานะพี่อ๋อนะ
เจนค่ะ
รู้สึกอะดรีนาลีนที่หลังเหลือเกินนะ
ฉันชื่อเจน
นะครับ
อะไรนะครับ
พี่อ๋อเจนอยู่โน่น
ไหน
เจนอยู่โน่น
อ้าวอ้าวอ้าวตัวใครตัวมัน
เฮ้ยมาพอดีไม่มีอะไรนะครับไม่ได้ถามอะไรนะครับ
คือจริงๆน้องเขารู้จักเราแล้วเราต้องรู้จักน้องเขาบ้างนะ ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้พูดอะไรนะครับ
นะ
ไม่ได้พูดอะไรครับ
ที่
ไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
ไม่ได้พูดเหรอเมื่อกี้นี้บอกอยากรู้จักเขาไง
โอ้ยไม่ใช่ครับ
แค่คิดคุณก็ผิดแล้วเข้าใจไหม เพราะคุณเหมือนมีวิญญาณบางอย่างอยู่ข้างหลังคุณ มีพลังงานลึกลับบางอย่างอยู่ข้างหลังคุณ
จริงๆเลยเนาะ
ก็พอดีน้องเขาก็จะมาช่วย present ที่มาก็อาจจะเป็นครั้งแรก
น่าจะมาทุกวันนะ
นะนี่ไม่ใช่สัญญาคุณากรนะไม่สัมภาษณ์รายการเจาะใจอะไรนะไม่ใช่นะมีแฟนหรือยังครับ
คุณแม่
เพราะผมเชื่อว่าหนุ่มๆเนี่ยเขาอยากรู้
คุณแม่ได้
โดยเฉพาะ
พี่อ๋อถามว่ามีแฟนหรือยัง
โอเค
ฮะ
ครับบรรยากาศการเปิดร้าน
อะไรนะพี่
สบายสบายน้อง
โอ้
ให้ทนายถาม
ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ
พี่อนุวัฒน์ให้ถามว่ามีแฟนหรือยังครับ
มีแฟนหรือยังครับ โสด
มีไม่ได้ผัวไม่มี
โสด
ผัวไม่มี
โสด
ลุงอย่าลืม
หยาบคายนะเนี่ยหยาบคายนะเนี่ยคนใส่เสื้อหมวกแดงเมื่อกี้มันไหนหยาบคายเนี่ย
ไม่พี่อนุวัฒน์ฝากถามครับ
อ๋อ นะฮะ ก็คือจริงๆการพูดถึงสินค้าก็พูดหลายรอบแล้ว
สนุกสนานกัน
FC หลายๆคนน่าจะเข้าใจแล้วก็คุ้นเคย นะครับเพียงแต่ช่องทางสั่งซื้อต่างหากที่ท่านจะต้องจดจำนะครับอันนี้คืออะไรครับ โอ้ยจริงเหรอโอ้ย อันนี้ดีมากเลยลุงพล กาแฟบำรุงชาย
โอ้บำรุงชายด้วย
บำรุงชายนี่คิดเอาเองนะ ส่วนบำรุงหญิงนี่คืออะไรอ่ะ บำรุงหญิงนี่คืออะไรครับแล้วก็เขาบอกว่าลุงพลควรจะกินบ่อยๆเพราะว่าวัยทอง ครับบอกลาวัยทองลุงพล
เดี๋ยว coming soon ครับตัวใหม่
อะไรคือบำรุงหญิงครับ
บำรุงเรื่องของผู้หญิงครับ
เรื่องของผู้หญิงคือเกี่ยวกับฮอร์โมนในร่างกายอ๋อโอเค
บอกลาไวทองได้เลยครับ
ครับลุงพลครับบอกลาไวทองกาแฟสักกล่องนะฮะ นะลุงพลต้องกิน กาแฟสักกล่องหนึ่งนะ เร็วๆนี้จะมีกาแฟดำด้วยเหรอโอ้โหเอาทุกอย่างเลยนะ อะไรที่ขึ้นชื่อว่ากาแฟกกอกเอาหมดนะ เพราะฉะนั้นกาแฟต้องกกอกนะครับ ลืมเลย โสดนะโสดนะ
ครับ
โสดนะครับ
ครับผม
แต่มีคนจองแล้วนะ
ครับผม
บอกก่อนนะ เจ้าของช็อปเขาจองเปล่าวะ ต้องถามเจ้าของช็อปก็ด้วยนะ มีไอด้วยมีไอนิดหน่อยด้วย นะครับก็อย่างที่น้องทั้งสองท่านเขาพูดนะครับว่าสินค้าเราช่วงนี้โปรจริงๆคือพูดจริงๆพูดตรงๆนะคือขายไปได้ยังไงวะ
อ๋อ
คือผมยังงงนะพี่อ้อมโทรไปหาผมบอกว่าเฮ้ยทนาย5 แถม 1 5 แถม 1ไม่พอ5แถมไอ้กระชายขาวไอ้พี่แล้วพี่จะรวยเหรอวะ เขาบอกว่ารอบนี้ทำการกุศลก่อนและเป็นการสร้างรายได้กับ YouTube ก่อน เพราะฉะนั้นท่านที่เป็น FC ที่อยู่ที่บ้าน ถ้าหากจะให้ ยูทูบเบอร์ที่ท่านรักนะครับลุงพลป้าแตนหรือว่าตัวผมเอง มีรายได้ ก็สามารถที่จะช่วยซื้อ
โอ้
ไม่ต้องซื้อเยอะ
ใครทำงอหมก
ซื้อตามกำลังตัวเองเช่นมีกำลังซื้อแค่1กระปุกก็1กระปุกอย่าซื้อจนเดือดร้อน เข้าใจไหมฮะแต่ถ้าท่านใดมีกำลังที่จะซื้อได้เยอะจัดไป จัดโปรจัดเต็มไปเลยครับ5กระปุก845 บาท หรือจริงๆแล้วถ้าฉลาดเนาะพี่เราใช้คำนี้ได้ไหมเรารวมตัวกันซื้อดีไหม มันได้สินค้าในราคาที่ถูกลงนะ รวมตัวกันซื้อ ชวนข้างบ้านสัก 3-4 บ้านอยากได้กระชายขาวไหมพี่เอาไหมเรารวมกันไหมคุ้มเลยครับเฉลี่ยแล้วคนละไม่กี่ร้อยบาท ใช่ไหมครับเราใช้ ความฉลาดของเราในการปรับแต่งซื้อเลยอยากจะด้วยได้ทำบุญด้วย ได้ทำบุญด้วยนะครับ ทีนี้หรือว่าจะให้น้องเขายืนยิ้มอย่างเดียวดีไหมใครเห็นน้องเขายิ้มไหม
โอเคแล้ว
พี่อ๋อ
โอเคผมสั่งแล้วครับ
เห็นน้องเขายิ้มไหม
ไม่เห็นครับ
จะเห็นได้ยังไงก็ติดแมส
ใช้เปิดหน่อยครับ
ไม่ได้
อ๋อ
เอางั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ชมอยู่ผ่านทางช่อง YouTube หลายสิบช่องนะตรงนี้น้องนะ น้องกำลังออกไปทั่วโลกนะ ถ้าน้องมีโอกาสนะจะเปิดหน้าก็ได้เนาะ
นิดนึง
แป๊บนึงนะ
นิดนึงครับ
เอานะ
แวบ
เอาไหม
เอาครับ
เอานะเอายังไงรู้ใจ
ให้ก็เอาครับ
ทำไมเขาแค่ยิ้มอย่างเดียวยิ้มไว้ก่อนยิ้มอย่างเดียวคือกูไม่แสดงความเห็นกูเก็บเกี่ยวอย่างเดียวกูมองอย่างเดียว แต่วันนี้น้องทำเสื้อได้เก๋มากนะครับ ผมไม่คิดว่าจะเอาเสื้ออย่างนี้มาตัดได้นะ ผมคิดว่าไม่คิดว่าจะมีคน
เมื่อ
วันนั้น
มาตัดดีไซน์
กี้ไปห้องชิดมาเสื้อขาดเลยครับ
เหรอ มีเยอะไปด้วย
มีเยอะไปด้วย
อีก อ๋อไม่อยู่แล้วแล้วไปนั่นแล้วไป นะฮะก็ น้องเข้ามาครั้งแรกอาจจะตกใจว่าอุ้ยทำไมบนภูเขามันเป็นอย่างนี้มาครั้งแรกไหม รู้จักพ่อปู่ปาริจิตไหมครับ ดูทีวีไหม ดูไหม นี่แหละครับคือกกอก
โอเคครับ
นะครับกกอกแดนมหัศจรรย์
เหมือนกันนะ
จากดินแดนที่ไม่มีใครรู้จักเดี๋ยวนี้ทั่วโลก ถ้าน้องไม่รู้จักลุงพลกกอกไม่รู้จักป้าแตนน้องตกเทรนแน่นบอกทุกท่าน
ครับ
เห็นไหม รู้จักลุงพลไหมครับ รู้จักป้าแตนไหมครับ
รู้จักพี่อ๋อไหม
แล้วต่อไปต้องรู้จักพี่อ๋ออีกคนหนึ่งพี่อ๋อครับเบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
ทำไมเสียวไม่รูปหลัง
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะตอนติดต่อน้อง
เหรอ
ทำไมรูปหลังผมนี่เสียวเลย
น้องก็บอกเลยว่าเอ๊ะบ้านลุงพลหรือเปล่า
แต่ว่าของแท้
ใช่ใช่น้องก็ทราบเลยแล้วก็บอกว่า
ซูมใหญ่เลยเนาะ
ถ้าน้องมาเนี่ยจะได้มา
ลุงพล
ลุงพลแล้วก็ทนายน้องเขาก็เลยบอกโอ้ยินดีเลยนะคะ
ประกบลุงพลคนเดียวก็ได้นะครับไม่รู้เมียดูอยู่เปล่า ประกบลุงพลไปเลยครับ ผมดูสังเกตนะครับผมนี่ยืนระยะห่างนะครับแต่ลุงพลนี่ยืนตรงนั้นเลยนะบอกก่อนนะฮะ
ไม่ได้
รีบถอยแล้ว
ไปไหนไม่ได้
นะ
เก่งขาอยู่
ต้องบอกว่าน้องให้เกียรติมากเพราะช่วงนี้น้องไม่ได้รับงานบอกว่ามาที่บ้านมาเจอลุงพลด้วย
น้องรับเลยอย่าไปเกี่ยง ต่อให้จ้างมาดำนาเราก็มา ช่วงโควิดแบบนี้เราไม่รู้จะทำไง ช่วงนี้งานหายไปเลยไหม หายเลย เงียบไปเลย เบอร์โทรครับลุงพล เบอร์โทรครับลุงพลเราก็จะรับงาน
ลุง
เอ้า
ลุงไม่เคย
น้องลำเป็นไหม นี่งานลำมีทุกวันครับ
นี่ก็จะรำอีกแล้วเนี่ย
เศรษฐกิจที่อื่นไม่ดีไม่เป็นไรกกอกมีลำทุกวัน ลำเป็นไหมเอาอย่างนี้ไหมพี่ครบแสนซับลำพร้อมผมเลยดีไหม ผมครบแสนซับผมจ้างน้องเขามาลำเลยอ่ะ ทุกท่านที่ดูอยู่ครับ
จริงเปล่า
ทุกอ่ะ ลำเป็นไหมภูไทย
ไม่
ซ้อมสักวันหนึ่งก็เป็นแล้ว
มีคนสอนอยู่มีคนสอนอยู่
ใช่ไหม นะครับถ้าทนายสมเกียรติครบแสนซับผมจะควงทั้งคู่มาลำด้วยกันเอาสิเอาสิ ตายเป็นตายว่าอันเนี้ยนะ ลุงพลเอาด้วย ไปด้วยกันไหม
ตายเป็นตายเลยเหรอ
ลุงพลบอกกูไม่เอากูใส่หัว นะ เกี่ยวครับ มันเกี่ยวครับนะเพราะมันต้องกระตุ้นตรงนี้แหละเฮ้ยลืมไปเลยอย่าลืมนะฮะ5 แถม 1อะไรเนี่ยนะครับ จริงๆทุกท่านดูจากใบนี้ก็ได้ ส่วนหนึ่งก็คือการทุ่นแรงก็คือดูจากใบนี้ และพูดไปย้อนไปผมที่ผมยืนดูแล้ว6 7 รอบ10 รอบเลยเนาะ
เดี๋ยวตรงนี้สุด
ผมคิดว่า